สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชม มาปลูกผักกาดหอม สลัดสีดำนะครับ ปลูกแค่ 40 วันได้รับประทาน ปลูกใส่กระถางเหมือนเดิมนะครับ สูตรปลูกก็ไม่ยาก ต้องเตรียมดิน แล้วก็มี4ส่วนเหมือนเดิมนะครับ หรือใครจะใช้วัสดุอย่างอื่นนอกจากนี้ได้นะครับ ดิน1ส่วน ปุ๋ยหมัก 1ส่วน ปุ๋ยคอก1ส่วน แกลบดำ1ส่วน หรือใครจะ ใช้วัสดุอื่นไม่เป็นไรนะครับ กระถางของเราวันนี้ก็ใช้8นิ้วเหมือนเดิม ใครจะใช้8 9นิ้ว 10 นิ้วก็ได้ แต่วันนี้เราใช้8นิ้ว ฉีกเลยนะครับ พันธุ์ผักก็พันธุ์ทั่วๆไป ที่มีขายตามท้องตลาด ปลูกรับประทานเองไม่ใช้สารเคมีก็ได้นะครับ ทุก7วันเราจะ ฉีดพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือจุลินทรีย์จาวปลวก หรือใช้ มูลไก่ผสม หรือใช้สาร กระตุ้นอย่างอื่นแล้วแต่นะครับ สูตรของเราไม่ใช้สารเคมีนะครับ มีน้อยมากนะครับ หรือใช้ปุ๋ย อาจจะเป็นปุ๋ย ยูเรีย แต่ส่วนน้อยไม่ใช้เลยนะครับ ส่วนน้อยที่ต้องใช้นะครับ เราโรยให้ทั่วไม่ต้องกด แรงนะครับ กดเบาๆนะครับ ฉีดพ่น เบาๆนะครับ ฉีดพ่นน้ำ ครบ7วันก็งอกสวยงามอยู่นะครับ พอดีนะครับเนี่ย เราก็เก็บวัชพืช ออก ช่วงนี้ยังไม่ใส่ปุ๋ยนะครับ ช่วงนี้ ยังไม่ใส่ปุ๋ย ครบ 15 วันเริ่มสวยงามแล้วนะครับ เป็นสลัด ธรรมดาก็เรียกผักกาดหอมก็เรียกนะครับ ก็จะสี ดำนะครับ ออกสีม่วงเรียกสีม่วงก็ได้นะครับ 25 วันก็เริ่มเก็บไปรับประทานได้ เราเก็บให้มีช่องไฟช่องว่าง เพื่อจะให้ต้น ผักของเรา ต้นโตขึ้น ด้วยนะครับ เราปลูกใส่กระถางง่าย ต่อการรักษา ก็เก็บวัชพืชไปด้วยเก็บ ต้นผักไปรับประทาน ได้นะครับล้างให้สะอาดนะครับ พอเก็บหมดแล้วก็ ฉีดพ่นด้วยน้ำแล้วก็ทิ้งไว้ รอการเจริญเติบโตนะครับ สวยไหมครับครบ 40 วันครับ ใครจะนำไปรับประทานไป ทำเป็นเมนูอะไรก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับ เรามาเก็บเกี่ยวกันเลยนะครับวันนี้ ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปจะนำเสนอ ท่านผู้ชม นะครับ วันนี้ขอลานะครับสวัสดีครับ